หนูไม่จมแล้วแม่หมเกหอยู่ฝาไปเอาห่วงดดเห่วงเฟลเฟลสีขาเบาๆหน่อยลูกมันเต็มหน้าน้องแล้วกอแทงโย่พอแทงโยกไปถือไม่จมจมไหมลูกไม่จมไม่จมมาให้แม่ถือ โอ้ยโอ้ยเหลืออยู่คนเดียวโอ้ยโอ้ยไยด้วยบอกป้าดิป้าช่วยด้วยมาหาแม่เร็วมาหาแม่หมวยเร็วมาหาแม่หมวยเร็วไปมะพราไปเช็ควาไม้ก่อนไหมไปเลยไอ้เฟลแววห่วงเล็กมาใส่ไปไอ้เฟลแววห่วงเล็กในนั้นอันหนึ่งมาใส่ก่อน อ่ไม่ปาจม่อาอยไปัราไม่หลดแล้วนเนี้จับด้วอ้ปจาจบ้นี่หยปลมในน้ําอ่ะพไปเอาเอาหมาิีหหมนอ้าวปเข้ามาเร็วไว้เข้ามาไว้เข้ามา เป่าสีขามาเร็วลูกเฮ้ยอาวาไปเอามีดแฟ้สีเหลืองก็เอามาเล่นได้น,นะลูกขี่มาครับขอเปบา,ไม,มาไม่มันลอย,อยไปเรื่อยๆอลูกไี่อ่ะอลงมา,มงา,าโอ้ยอย่าไปยุ่งกันน้องฟ,ฟ้าน้ำเข้าตาล้องเ,าเราเดี๋ยวพอแล้ว I <laughs>